เป็นแพแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เราจะปลูกอยู่สามจุดตรงนี้แล้วก็ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุกกี้ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของปุกกี้นะคะ ทุกคนคะณตรงนี้นะคะที่ที่ เรานั่งอยู่ ก็คือสวนหลังบ้านค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตพืชผัก พืชผักผลไม้นะคะ ในสวนว่ามัน ตอนนี้นี่คือมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศที่อยู่ในบ้านของเราที่ปลูก เอาไว้นะคะ ก็คือเป็นเอ่อ เป็นเวลา ตอนนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ ช่วงปลูกตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้ และณตอนนี้ก็เป็นเดือน เอ่อกรกฎาคมสิงหาแล้วนะคะ ก็ ผ่านล่วงเลยมาเขาก็ลูก สีแดงแบบนี้แล้วค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็น มะเขือเทศค็อกเทลนะคะ ก็เป็นลูกเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตก่อนที่ เราจะเก็บ เขาไป ใช้ทำอาหารนะคะ ก็อาจจะเป็น กินสดๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นแบบว่า ปลอดสารพิษค่ะ เป็นแบบ บี โอ นะคะ ก็คือ อร่อยกินแล้วก็มีความสุข เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาอัปเดตว่ามันสุกเต็มที่นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเดินดู เนี่ยค่ะ ปุ๊กกี้ก็มานั่งปั้นจิ้มปั้นเจอในสวนนะคะ ใครที่ไม่ชอบทำสวนนะคะ ก็ไปถัก ถักโครเชต์นะคะ ทุกคนคะเนี่ยค่ะ ดอกไม้ มีวิธีถักหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่บน หมวกเนี่ยนะคะ มีวิธีถักอยู่ใน playlist นะคะ ก็ลองเข้าไปดูกิจกรรมดีๆ แล้วก็สามารถสร้าง รายได้ในอนาคตด้วยนะคะ ณ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อน ในช่วงซัมเมอร์ของประเทศเยอรมันนะคะ ก็ มี กิจกรรมการปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในสวนหลังบ้านของเราเอง หรืออาจจะเป็นเอ่อ อะไรอะ ตามทุ่งนาหรือสถานที่ต่างๆนะคะ ที่เราปั่นจักรยานไปก็จะมีภาพ วิวทิวทัศน์ธรรมชาตินะคะ ผ่อนคลายมากๆเลย นะใครที่ชอบธรรมชาติก็ไม่ควรที่จะพลาดนะคะ ปุ๊กกี้ก็จะอัปเดตเรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้เรามาดูมะเขือเทศ ของเราที่ <coughs> ขออภัยนะคะ เช้าๆนี่ก็จะไม่ค่อยมีเสียงค่ะ แต่ก็เราจะมา อัปเดต ให้ดูก่อนนะก่อนที่เราจะเก็บกินหมดเดี๋ยว เราจะชิมดูว่าอร่อยไหมนะคะก็ ต้นเขาจะสูงมากเลยค่ะ ต้นมะเขือเทศค็อกเทลค่ะ ลูกใหญ่มากๆ แล้วก็รสชาติหวาน ใช้กินเอ่อทำสลัดก็ได้กินเปล่าๆก็ได้ค่ะ กินเล่นเป็นของว่าง อันนี้ก็เป็นพันเนื้ออีกลูกหนึ่งนะคะ ที่เขายังไม่ โตเต็มที่ค่ะ ก็รออีกนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะมีมะเขือด้วยค่ะทุกคน โอ้อยากจะ เนี่ยค่ะมะเขือ ต้นมะเขือ คือออกดอกแล้วค่ะ สีม่วงสวยมากค่ะ สีแดงสดมากๆค่ะ นี่อร่อยด้วยค่ะ ใช้ทำสลัดก็ได้ค่ะ กินเล่นๆก็ดีค่ะ ลูกชายชอบค่ะ ความสุขในธรรมชาตินะคะทุกคนคะ คนที่รักธรรมชาติค่ะ ก็จะมีความสุขในแบบ ฉบับของใครของมันนะคะ อันนี้สำหรับ เอ่อเป็น กระถางใหญ่ <coughs> ที่เราปลูกเอาไว้นะคะทุกคน แล้วต้นมะเขือ แล้วก็จะมีตรงสวนหลังบ้านอีกเดี๋ยวเราไป ตรงสวนหลังบ้านตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็ดอกไม้ที่ปุ๊กกี้ร้องเพลงให้เขาฟังเขาก็ยังไม่ยังมีชีวิตรอดอยู่ค่ะยังไม่ตายค่ะนี่ค่ะ นี่ก็เป็นกระเพราค่ะ เราไปดู มะเขือเทศตรง นู้น เนี่ยค่ะก็มีลูกสีแดงแล้วค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ เราก็จะเก็บไปทำสลัดค่ะนี่อันนี้พวงใหญ่มากค่ะเนี่ย ก็จะเป็นแพรแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ก็จะปลูกอยู่สามจุดตรงนี้แล้วก็มุม มะเขือเทศเนื้ออีกฝั่งหนึ่งนะโอ้ตรงนู้นก็ลูกใหญ่ค่ะทุกคนนี่ ค่ะ อันนี้ก็ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะเนี่ย ดูค่ะเดี๋ยวต้องไปถ่ายฝั่งนู้นค่ะเนี่ย ทางนู้นก็ดกค่ะเนี่ยลูกใหญ่มากเป็น ค็อกเทลที่แบบว่าพันธุ์ใหญ่นะคะอันนี้ แล้วแปลงตรงนี้ก็จะมี <coughs> พริกด้วยนะคะแต่พริกตรงนี้ยังไม่สวยเดี๋ยวปุ๊กกี้จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะอันนี้เขาก็ล้มแล้วล่ะ แต่คิดว่าปีนี้จะได้กินพริกค่ะทุกคนเนี่ย ตรงนี้ก็ดกมากค่ะเนี่ย เดี๋ยวมาจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะสำหรับพริก นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ ดกมากค่ะ แล้วก็ใหญ่ด้วยค่ะตรงนี้ ค็อกเทล ก็เพลินๆกับบรรยากาศสบายๆของที่นี่นะคะหน้าร้อน summer การปลูกผักสวนครัวนะทุกคน ตรงนู้นที่เรา เนี่ยค่ะลูกเขาจะใหญ่ๆมากๆค่ะเนี่ย เยอะมากค่ะเนี่ย ก็คิดว่านะคะ วันนี้นะคะเล็กๆน้อยๆก็มามีความสุขแล้วก็เพลิดเพลิน กับธรรมชาติในสวนหลังบ้านของเรานะคะก็ขอให้ทุกคนที่รับชมจงมีความสุขแล้วก็ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะ ใครที่มีเวลาว่างเราควรจะทำให้มีอะไรอ่ะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะปุ๊กกี้เองก็จะเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะคะที่ ตั้งใจทำนะคะวันนี้เราก็ ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับการอัปเดตมะเขือเทศค่ะแล้วเราจะไปพร้อมกับ ความอร่อยในสวนหลังบ้านของเราสดๆจากต้นนะคะ แดงมากๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อีกนิดนึงนะคะ ก็คือครั้งที่แล้วจะมีมะเขือเทศเนื้อนะคะ ปุกกี้ก็ เก็บไปกินเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคะเอาไปชั่งได้ก็เกือบหนึ่งกิโลนะคะ ลูกหนึ่ง ครั้งที่แล้วที่ใครยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ ก็กลับไปดูได้นะคะมะเขือเทศพันเนื้อใหญ่ๆนะคะ ก็ คนที่ถักโครเชต์นะคะทุกคนค่ะอีกนิดนึงนะคะจะไปแล้วแต่ว่ายังไม่ไป เนี่ยค่ะ ได้ไหมพรมโครเชต์ค่ะทุกคน เศษไหมพรมเราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์นี่ ทั้งหมดนี่ไม่ใช่เอ่อไม่มีเวทมนต์อะไรนะคะปุ๊กกี้ก็เอามาใช้ในการที่เรา มัดต้นมะเขือเทศเพราะว่าต้นมะเขือเทศใหญ่มากๆเลยดูค่ะ ท่วมหัวบนนู้นนะคะแล้วปุ๊กกี้ก็ใช้เชือกไหมพรมในการมัดนะคะเราก็จะจากลากันไปด้วยสิ่งดีๆแล้วก็มีประโยชน์นะคะในทุกๆวันที่เราทำนะคะคราวนี้ไปไปแล้วจริงๆนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ชิม กินก่อนไปค่ะ อื้อหือ หวานมากๆอยากจะบอกค่ะ หวานแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวค่ะในสวนหลังบ้านค่ะทุกคน อืม